เกาะพระพุทธเจ้าหรือเกาะพระอรหันต์ก็เกาะไม่ได้อีกเพราะท่านไม่เกิดแล้ว
ครับ
ต้องเกาะโพธิสัตว์นะ ท่านสามารถจะช่วยเราได้
อืม
หลายภพชาติในอนาคตประมาณไม่ได้นะ
ก็ถือว่าพวกเราโชคดีที่เกิดมาได้เจอหลวงปู่หลวงตาได้เจอกระแสพระโพธิสัตว์เนี่ย
คือเราโชคดีเราได้มากินนอนสวดมนต์นะ
ได้มากินนอนสวดมนต์
ใช่ เราไม่ต้องมีกังวลเรื่องอาหารเรื่องอะไรไม่ต้องคิดแล้วพรุ่งนี้กินอะไร
ครับ
ไปยังไงมายังไงไม่ต้องไปคิดหรอก เตรียมตัวอย่างเดียวเออพรุ่งนี้ก็ตายแล้วเราวะ โอ้ยพรุ่งนี้ก็ตายแล้วเราวะ เอามันตายจริงๆนะ
ครับ
พรุ่งนี้ตายทุกวันนะ แต่มันพรุ่งนี้วันไหนกันเอง พรุ่งนี้ตายพรุ่งนี้ตายอยู่แล้ว
ครับ อืม
ดีไหม เออไม่ใช่ว่าแก่แล้วจะตายนะไม่ใช่
ตายเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้ยบางคนอยู่ในท้องยังไม่ออกมาเลยตายแล้ว
ครับ อืม เพราะส่วนใหญ่เรากังวลก็เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตทั้งนั้นนะครับหลวงตา
มันติดสังคมไง
ครับ
ติดวัตถุยุคนี้วัตถุ มันต้องมีให้เหมือนเขาไง ถ้ามีอยู่ก็ไม่เป็นไรมีเหมือนเขาก็ไม่ว่าอะไรแต่มันไม่มีอ่ะ
ไม่มี
มันต้องไปหา
อยากมี
บางทีต้องไปยืม
ครับ
อ้าวถ้าไม่มีใช้ก็เป็นทุกข์อีก
อืม
ประมาณนั้นแหละ ถ้ามันมีอยู่มันก็ไม่ทุกข์อ่ะมีก็
อ่า
ทำอะไรก็ได้ไง
ครับ
ไม่ใช่สละหมดนะไม่ใช่
อ๋อ
มันเข้าใจเรื่องทุกข์
ครับ
อารมณ์ของความทุกข์คืออารมณ์ ของความอยากนะอารมณ์ของความติด
อยากติด
อารมณ์ของความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตัวเองชอบ
ครับ อืม
ชอบมีปัญหาแล้วก็เกิดทุกข์
ครับ
เขาเรียกว่าหลง
อืม
เรียกว่าติด
ติด เพราะบาง
ทุกข์ติดอะไร
โอ้หลาย
ติดรส
ก็หลายอย่างนะครับ
ติดติดรส เวลากินแล้วมันไม่ถูกลิ้นก็ ก็ต้องเติมใช่ไหม
ครับ
ก็เรียกว่าติด
อืม เพราะอย่างบางทีเราคิดว่าถ้าเราได้วัตถุสิ่งนี้มาเนี่ยวัตถุสิ่งนี้จะทำให้เรามีความสุข
ถูก
แต่พอได้มามันก็สุขแหละครับแป๊บหนึ่ง
ใช่
แล้วเราก็ทุกข์เพราะไอ้สิ่งที่เราได้มาเนี่ยครับ
เสร็จแล้วก็ลืมไป
อ๋อ
เหมือน
แล้วก็อยากได้ใหม่อีก
เหมือนญาติหลวงตานะ รองเท้ามันอย่างเดียวนะเต็มห้องเลย ไปถึงเนี่ยโอ้ย ซื้อ พอไปถึงบ้านลืมแล้ว
ครับ
ไปเก็บไว้ลืม
ก็ไม่ได้ใส่นะครับบางคู่บางครั้งมันก็พังไป
ไม่ พอมันเยอะ
ครับ
มันลืมไปหมดเลยเรื่องเรื่องราวมันไปข้างหน้ามันไม่หยุด
อืม
เรื่องราวเขาเนี่ยไปข้างหน้าไม่หยุด
แต่เห็นแล้วอยากได้
เข้าใจไหม เออเห็นแล้วไปเรื่อยๆนะเพราะมัน
ครับ
มันชีวิตเขาดีอ่ะ
อืม
มันไม่หยุดเลย มันจะหยุดก็ว่าป่วย
จะไปอยู่ต่อเมื่อป่วย
เออมันหยุดพอต่อเมื่อก็คุยกับญาติคุยแล้วเออ สละรองเท้าไว้นะไปเอาด้วยนะโหไปเห็นนะเต็มห้อง บางคู่ยังไม่แกะกล่องเลยประมาณนี้
ครับ อืม ต้องมีให้ครบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั่นแหละ
<chuckles>
ตายแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหน
อืม
เอาไปไม่ได้
ครับ
ไม่เข้าใจเรื่อง เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ไม่เข้าใจเรื่องให้เมื่อเราก็เข้าใจเรื่องพอดีนะ
ครับ อืม ไม่เข้าใจเรื่องพอดี
ไปไหนมีภาระ
ครับ
บางคนไปไหนก็ไม่ได้ภาระพ่อหมา
<chuckles> หมาแมวสัตว์เลี้ยงครับ
ใช่ นี่คือภาระ
อืม
บางคนภาระหลายอย่าง บางคนภาระแต่ละอย่างนะ
ครับ
ตัวเองจะเอาตัวไม่รอดเลย
<chuckles>
<laughs> มีภาระ
อ๋อ
ชอบหาภาระโอ้บางคนเนี่ยไปไหนพลุงพลังอะไรก็ไม่รู้สมบัติเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ดีนะ สมบัติ ไม่มีสรพงษ์ไปด้วยเนี่ย
<chuckles> อืม
มีสมบัติโอ้ สมัยที่อยู่ที่ถ้ำ มีหลายคน
มากระเป๋าใบเดียว
ที่ ที่ที่มา อยู่ก็เจ็ดวันนะกระเป๋าสามกระเป๋าทุก
ครับ มาฝึกแค่เจ็ดวัน
ใช่
กระเป๋าเดินทางสามใบ
สามใบเลยฮะ
<chuckles>
มีลูกน้องแบกมาให้เสร็จแล้ว
โอ้โห
โอ้ยายนี่ภาระหนักเหลือเกิน
<chuckles> อืม
เขามีความสุขเพราะเขาไม่ต้องทำ
ครับ อืม
ทำอะไรก็มีคนทำให้เนี่ย
อ๋อ
มันก็เลยมีภาระ
ครับ
ประมาณนั้นแหละ
อืม อย่างว่าเกิดมาเสวยบุญเนี่ยครับหลวงตา
หมดยังไงก็หมดไม่ว่าบาปหรือบุญน่ะ
หมด
ไม่เหลือหรอก ใครจะไปอยู่ได้ในโลกนี้ ใช่ไหมเป็นของใครในโลกนี้ตำแหน่งในโลกนี้ของใครไหม
ครับ
ท่านถึงสอนหลวงตาว่าเองชาติใหญ่เองจะไปใหญ่ชาติเดียวด้วย
<chuckles>
เองใหญ่มันทุกชาติแหละ
อืม
จนกว่าเองจะสำเร็จที่สิ่งที่ปรารถนานะ ให้ใหญ่ให้ได้
ครับ และอย่างคนที่ตอนนี้เขาเสวยกรรมอยู่ หรือว่าชีวิตมีความทุกข์ความทรมานความเครียด อ่า หลวงตาจะให้กำลังใจเขายังไงดีครับ
หนีสิ หนีสิ
หนี
ทำมาถามหลวงตาหลวงตาให้หนีทุกคนแหละ เพราะว่าบันทึกตลอดเวลา บันทึกหงุดหงิดบันทึกความโกรธบันทึกความไม่พอใจบันทึกความไม่ดี บ่อยๆเนี่ยมันชิน แล้วโรคกิน
อืม ถ้าไม่หนีมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ
กิน
ครับ
แล้วมันจะกินยา พอกินยาแล้วเนี่ยมันก็เพิ่มยาไปเรื่อยๆ
โอ้โห
<laughs> ไอ้ที่เห็นชัดๆเนี่ยเป็นอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเป็นหลวงตานะหนี
อืม
หลวงพ่อท่านบอกเองหนีไปเถอะโลกนี้ไม่ใช่แคบ
ครับ
ประเทศไทยไม่ใช่ อยู่อย่างนี้ท่านบอกเองไปอยู่ไหนก็ได้อยู่วิเวกก็ได้ ยิ่ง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 เองเป็นผู้ชายนี่ง่าย
ครับ
ถ้าเองไปบวชก็บาทเดียวเองก็เลี้ยงชีวิตได้ตลอดชีวิตแล้ว
อ่า ถ้ารักตัวเองก็หนีออกมาจากความทุกข์เสีย
ใช่ พอไปแก้ที่หลังมันลำบากเพราะว่าเองเป็นโรคเนี่ยเองก็มีทุกข์ตลอดเวลาแล้วจนกว่าจะตาย
ครับ โอ้
ใช่ไหมมีความกังวลว่าอยากหายหมอที่ไหนก็ครับ
ครับ อืม
ท่านจะบอกเองระวัง ต้องระวังระบบนิเวศในร่างกายเองเนี่ย
ครับ
เองจะไปกินอะไรซ้ำๆ ใช่ไหม ขนาดหมอเขายังบอกให้กินเยอะๆกินหลายหมู่อะไรนะเออ
กินให้หลากหลายครับอืม
กินซ้ำๆเนี่ยมัน ระบบมัน ย่อยไม่ทัน
ครับ
ก็มันซ้ำอ่ะ
อ๋อ
มะเร็ง
<laughs>
เบาหวาน หัวใจ
อาหารอาหารทางกายก็ต้องระวังอาหารทางใจนะหลวงตา
ถูกฮะมันต้องระวัง
อืม
อย่าไปยุ่งกับอะไรที่อารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะ
อะไรที่ไม่ดี
ที่ไม่ดีก็อย่าไปยุ่ง
อืม
ยุ่งเรื่องของเราเนี่ยพยายามยุ่งเรื่องบุญเนี่ยนะเออเดี๋ยวจะไปทำบุญที่นู่นเดี๋ยวจะไปที่นี่นะ
ครับ
ให้มันยุ่งอยู่ในบุญนี่แหละท่านบอก
อ๋อ
<laughs> ยุ่งยังไงก็ยุ่งอยู่ในบุญนี่แหละ
ก็ยังถือว่าเป็นบุญอยู่นะ
ใช่
อืม อ่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถออกไปทำบุญข้างนอกบ้านได้แต่ว่าเขาอาศัยสวดมนต์อยู่ในบ้านทุกวันเนี่ยหลวงตา
คือบุญใหญ่ดีก็ออกไปอีก
บุญใหญ่กว่าออกไปข้างนอกอีก
โอ้โห ไม่ต้องไป รับ รับ คลื่น ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง
อ๋อ
อยู่ที่บ้านมีใครอ่ะ
ครับ
มีเรา
อ๋อ
ก็มีครอบครัวก็มีสิ่งในบ้านนั่นแค่นั้นอ่ะก็สวดมนต์ไปดิ
อ๋ออย่างไปวัดไปทำบุญอาจจะเห็นกระทบเห็นคนนู้นทำอย่างนี้อาจจะเกิดความไม่พอใจหรือ
โอ้ โอ้โห
เออ
แน่นอน
อ๋อ
เดี๋ยวเห็นเขาทำบอกไม่ถูกใจมันน่าจะทำอย่างนี้มันน่าจะทำอย่างโน้น
ไม่ถูกต้องนะอย่างนี้ ครับ อ๋อ
ถึงไม่พูดมันก็คิด
ครับเห็นปุ๊บคิดปั๊บแล้ว
ใช่
อืม
อยู่บ้านเนี่ยดีที่สุดละหรือไม่อยู่เนี่ยดงเสดงฤาษีเนี่ย
ครับ
เนี่ยมาอยู่เนี่ย
อ๋อ
ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เช้ามาเขาถ้ามันดิ้นก็ไปร้องตะโกนหน้าถ้ำเขาไม่ได้ยินหรอก เบื่อจังโว้
ครับ อืม ยืนคุยกับต้นกล้วยนะครับ
โอ้ชีวิตอะไรก็ว่าไป ตะโกนดังๆกันแล้วกัน อย่างน้อยนกเงือกแถวนี้เขาจะได้ยินอยู่ สัตว์ทั้งหลาย
อ๋อ หลวงตาเคยบอกมีอะไรให้คุยกับสัตว์คุยกับอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่มีคลื่นตอบรับไง
ครับ ระบายกับจิ้งจกไหมครับ
ใช่
อืม
กับงูกับอะไรก็ได้ระบายกับมัน
ครับ อืม
อยู่ได้เป็นวันๆนะ ทนทนอยู่ก็แล้วกัน
ครับ
ทนไปเรื่อยๆทนฝึกไป
ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวัน
อย่าไปสนใจทิ้งก็ทิ้งไปเถอะ
ครับ
หลวงตาไม่สนใจหรอก นึกเสียว่า เราตายไปแล้วเขาก็อยู่ได้แล้ว
อืม
เอาใช่ไหมล่ะ
เพราะทุกคนก็ต้องตายจาก
เพราะว่าว่าเราตายไปคนเนี่ยเขาจะอยู่ได้ไม่ญาติอ่ะ
ครับ
พ่อญาติโกโหติกาอยู่ได้ไหมอยู่ได้ฮะ
อืม
มีพระอยู่หลายองค์นะมาอยู่ที่ถ้ำ ห้าปีไม่ส่งข่าวถึงบ้านเลย
ครับ
ไม่เลย ปีที่หกส่ง
ครับ
พอส่งเนี่ยมาทันทีเลยญาติโอ้ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ เพราะทุกคนก็ต้องตายจากกันอยู่ดีไม่ช้าก็เร็วนะครับ
ใช่
แต่เราส่วนใหญ่ชอบไปคิดแทนคนอื่นเนี่ยครับหลวงตา
ค่อยๆฝึกไปท่านบอกไม่ต้องรีบหรอกเนี่ยอย่าง
อืม ครับ
ของเรานี่เหมาะแล้วล่ะ จิตนอนสวดมนต์เนี่ยเหมาะ จะไปคุยมากกันแล้วกัน
ครับ
อย่าไปเข่งมาก
อย่าไป
อย่าไปหย่อนมาก
อืม
เข่งมากเดี๋ยวมันตึงไป
ครับ
ถ้าหย่อนมากเดี๋ยวจะไม่อยู่ เอาพอดีพอดีกันแล้วกัน
อืมคำว่าพอดีพอดีนี่สำคัญมากนะหลวงตา
พอดี ตามกำลังของเราพอดีแหละ
ความพอดีของแต่ละคน
ถูก อย่าไปหาภาระมามาก
อืม ครับ อย่าไปหาภาระมาก
ใช่
เดี๋ยวจะเป็นทุกข์นะครับ
ใช่ เดี๋ยวไปไหนมันติด มีภาระ
อ๋อ
คนพลุงพลังเห็นเยอะ มาวัดใหม่ๆก็ บาท จีวรผืนเดียว
ครับ
ออกจากวัดไปรถสิบล้อคันยังไม่หมดเลย หลายองค์ใช่ไหม มีองค์นี้ที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะโอ้นั่น เยอะจริงๆเลย
ครับ
เยอะโคตรโคตรเลยอ่ะ ยังยังอยู่เลย
ทิ้งสมบัติไว้ให้วัดนะครับ
นี่ขนาดบวชนะตุ
ครับ
เออ หลวงตาว่าหลวงตาก็สะสมนะแต่ไม่ได้สะสมอะไรเลย พระอย่างเดียวเลยตุ
พระนะครับ
อย่างอื่น ตุจะเห็นมา เวลาใครถวายอะไรของเขิงไม่เก็บหรอก
โอ้หลวงตาแจกอย่างเดียวนะครับ
ตุเอาไปเลย วัดไม่อยู่เอาไปเลย มันไม่มีที่เก็บทุก เพราะฉะนั้นเราเก็บพระไว้ดีกว่า
ครับ อนาคตก็เป็นประโยชน์
อย่างน้อยๆพระเนี่ยเป็นสื่อแห่งพลังงานใช่ไหมล่ะ อย่างน้อยๆเวลาใครสวดก็มาที่พระ มันก็มาที่เรา
อืม
เอ มาที่ภูมิแถวนั้น
อ๋อ เหมือนเก็บพระไว้เหมือนเราเก็บขุมพลังงานไว้
ถูกต้องเลย
โอ้
ในอนาคต พระที่เราเก็บไว้เนี่ย สร้างวัดได้ทั่วทั่วแผ่นดิน
ครับ
เเวลาหลวงตาตายเนี่ย
อืม
คนก็จะไป คนไม่ค่อยฉลาดมันก็จะไป อยู่ที่หลวงตาแหละโอ้ร้องห่มร้องไห้นะไอ้คนมัน
ฉลาด
ฉลาดน้อยๆหน่อยมันไปที่กุฏินู่น
<laughs> หลวงตาอย่าพูดไปก่อนครับ
มันไปดู
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> มันไปจิกรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนเนี่ย นี่บอกไว้ก่อนนะฮะ
อ๋อ
แต่อย่าลืมกันแล้วกัน บางคน <laughs> ถ้ามีปัญหาเราลืม
ครับ
โอ้ก็จะไปแล้วตายหาเขาเอาไปหมดแล้ว
โอ้ หายหายหมดแล้ว
<laughs> ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ ไม่เหลือสักองค์แล้วเอ้ามันไปไหนอ้าวก็ ก็มัวแต่ไปผูกร่างหลวงตามั่งโน่นนี่มั่งนะ ที่ไหนได้
ครับ
เข้าไปหมดแล้ว
อืม
เสียใจแต่แต่
ครับ อ่าอันนี้ญาติธรรมถามว่าถ้าเกิดว่า บ้านเรานะครับสวดมนต์ไหว้พระทุกวันมันจะกันพวกอวิชชาคูณไสยมนต์ดำสิ่งไม่ดีได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกตุถ้ามีเหตุ
ถ้ามีเหตุ
ใช่ ถ้ามีเหตุหมายถึงถ้ามีเชื้อ
อืม
ใช่ ทะลุไปหมดแล้ว
ครับ
ยกเว้น เขาเหนือแล้วจิตเหนือ
โอ้
จิตเหนือจิตเบาอะไรประมาณเนี้ย
อืม คือคนที่มีกรรมต่อกันเนี่ยหลวงตายังไงมันก็ต้องมาเจอต้องมาใช้กันต้องมานี่กันครับ
มาหนักก็คือเบาเบาก็คือหาย
อืม
ถ้าหนักจริงๆก็คือเบา
ครับ
เบาก็คือหาย เรายังไม่รู้นะเราทำกรรมอะไรมาในอดีต ถ้าเราไม่ฝึกจริงๆเราไม่รู้หรอกฮะ หลวงตาเด็กๆยังไม่รู้นะเอ๊ะกูเกิดมาทำไม มันทุกข์ จริงอะโต
ครับ
ชีวิตทำไมมันทุกข์ <laughs> ทุกข์มากอะ เลี้ยงชีวิตตัวเองอะทุกข์มันก็เลย คิดไม่ออก
อืม
มันเสวยทุกข์อะเสวยกรรมไม่ดีอะ
ตั้งแต่เด็กๆครับ
พอมาเจอหลวงปู่เนี่ย โอ้สิ่งที่เราทำในอดีตมันสาหัสสากัน เราถึงได้เกิดมาทุกข์มากเลย
อ๋อหลวงตาย้อนได้ตอนนั้นครับ
ใช่ ไหนจะภัยมาไหนจะภัย อุบัติเหตุประจำเลย ความจำไม่มี
ครับ
เพราะเวลา มีอุบัติเหตุเนี่ย มันจะเอาหัวลงทุกครั้ง <laughs> พอมาเจอหลวงพ่อโอ้หลวงพ่อท่าน สอนจนเข้าใจโอ้เรามารับเศษของกรรม เรามารับกรรมในเมืองมนุษย์
อืม
โชคดีที่มีความผูกพันกับท่านนะ
ครับ
ท่านดึงไปตั้งแต่ อายุไม่มาก ตอนนั้นยี่สิบเก้า
ครับ
โอ้ถ้าไม่ดึงตอนนี้ ตายแล้วทุก
อืม
กรรม กรรมพวกปาณาติบาตเยอะ ที่แรกก็ไป หาท่านใหม่ๆท่านก็ยังบอกอยู่ เราก็งงว่าเอ๊ะ เราก็เช็คไม่ได้นะเอ๊ะเราปาปาณาติบาตตอนไหน รู้แต่ว่าตอนเด็กอ่ะฆ่าปลาแค่นั้นเอง แถวบ้านมันติดน้ำแล้วก็ฆ่าปลา ก็คงเป็นฆ่าปลาแล้วมั่งแต่มันไม่ใช่
ยาวนานกว่านั้น
มันเป็นมนุษย์
ครับ
มนุษย์สัตว์ใหญ่ๆประมาณนี้
คือชีวิตหลวงตาเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเจอหลวงปู่
ใช่ ก็คงตามท่านลงมา ก็คงตามมา
แล้วหลวงตาไปเจอหลวงปู่ได้ยังไงครับ
โอ้ไปบวชพวกกันพวกเขาบวช
ไปงานบวช
ใช่
ที่วัดสแกครับ
แต่ท่านไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์นะ
ครับ
<laughs> พวกไปบวช ที่นั่นที่วัดนั้นจะอุปัชฌาย์ที่วัดอื่น บวชไปเจอท่านก็เลย ติดเลย ก็ติดเลยก็ไปอยู่ท่านเลย
ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็ไปเลยไม่อยู่
อ่า อันนี้เขาถามว่าเราจะช่วยคนที่เป็นปอบได้ไหมครับหลวงตา
เป็นปอบเหรอ พอได้ยังต้องใช้ใช้กำลังมากหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็น ผู้คงวิชาเขาก็จะเอา เขาจะเอาใส่หม้อ <laughs> ไม่เห็นนะทางอีสานมันไล่ปอบไม่เห็นนะ
อืม
ไล่เป็นเหมือนกับไล่คนนี่นะตุแต่มันมองไม่เห็นนะออกไปนู่นๆไล่กันโอ้โห
โอ้ ครับ
ทั้งหมู่บ้านนะนะ
อืม
มันมีจริงนะปอบนะ
ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งพวกนี้ยังมีอยู่นะครับ
เมืองฮะยังมีเลยตุตอนลงมาใหม่ๆใช่
ปอบเนี่ยครับ
บ้าน บ้านไอ้ทุยอยู่ตอนเนี้ย นั่นบ้านคนคนเลี้ยงเลี้ยงเลยนะ
บ้านต้นตอ
เออที่ที่หิ้งพระเขาไม่มีพระนะ
ครับ
มีเนื้อ เนื้อหมู ทุกวัน
โอ้
เลี้ยงนะ
ครับ
เขาเรียกว่าผีไม้ผีมาบ้องหรืออะไรแถวๆนั้นนะ
อืม
มันก็จะไปกินควายกินวัวเขา
ครับ
แถวนั้นอ่ะ ทีนี้เขาก็จะไปแจ้งความ
อืม
เขาก็ไปปรึกษาหลวงตาที่ถ้ำ
ครับ
โอ้มันไม่มีหลักฐานนะ มันเอาผิดเขาไม่ได้ มันไม่มีหลักฐานอะไร
ครับ
ใช่ไหมเออเขาไม่ได้ไปกิน
อืม
มันกินโดยวิญญาณของปอบแถวนั้นนะใช่ไหมล่ะเขาเพราะเขาเลี้ยงไว้ ตอนหลังแกก็โดนขับออกจากหมู่บ้านเนี่ย
งงโดนไล่ออก
ใช่แล้วก็ขายที่ตรงนั้นนะ
อืม ครับ
พวกก็เลยซื้อไว้นั่นนะ นั่นนะบ้านนั้นนะ
อื สิ่งพวกนี้มันเกิดจากอะไรครับหลวงตา
เกิดจากการเล่นอาคม เข้าตัว
เข้าตัว
มันจะเปลี่ยนไปทีละหน่อยละหน่อยหน่อยเปลี่ยนกายพันธุ์
อ๋อ
ยังยังยังไม่ได้ พาศึกษา
ครับ
วันหน้าจะเวลาอันนั้นก็สเพดูกันอยู่ เรื่องพวกที่ วิญญาณพวกนี้มายังไงไปยังไงมายังไงอะไรประมาณนี้
ครับ อืมอาคมมันเข้าตัวก็เลยเริ่มเปลี่ยนแปลงทีละหน่อยก็เหมือนเราสวดมนต์อาคมก็เข้าตัวเราเหมือนกันตัวเราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่อันนี้เป็นพุทธมนต์
ได้ ถูก ใช่
อืม
เรานำในสิ่งที่ดีมา
ครับ
ร่างกายเราก็ดีไปด้วยไง เรานำในสิ่งที่ไม่ดีมา <laughs> ร่างกายก็จะดีได้ยังไงแล้ว
อ๋อ
โอ้ยกินนอนสวดมนต์นี่ฮะ
ครับ
รวยยังไงก็รวย
<laughs>
ถ้าเชื่อนะพูดถึง
ถ้าเชื่อ
ถ้าไม่เชื่อแล้วก็แล้วไป
ครับอืม
สวดจริงๆนะไม่ใช่เล่นโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนนะ โทรศัพท์ไม่ต้องไปจับมันหรอกทุบทิ้งไปเถอะ พอรู้แล้วเราก็จะซื้อมาเล่นสักสิบเครื่องก็ได้ อ้าวก็จริง
ครับ
มันยังไม่ไปหนีจากเราหรอก
อ่าคุณพ่อเนี่ยครับหลวงตาเขาบอกว่าคุณพ่อไหว้ ผีกลางแจ้งทุกวันไงครับ แล้วทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยเขามีความกังวลว่าผีพวกนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่บ้านมาทำร้ายอะไรเราหรือเปล่านะเพราะเลี้ยงผีทุกวันไง
ไม่ทำร้าย เอาไปของให้เขากินเขาจะทำร้ายได้ยังไง
อื
เขาก็มีบุญคุณพอเขาช่วยได้เขาก็ช่วยอยู่
ม ครับ อ๋อ
นอกจากเขาช่วยไม่ได้ ผีจะทำร้ายเราได้คือผีเจ้ากรรมนายเวรเรา
ครับ
ผีมันไม่ใช่จะ ทำอันตรายได้ทุกคนที่ไหน
อ๋อ
เราก็ไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเรามีไม่มีหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม ถ้ามีนะมันอยู่ที่ไหนล่ะ
อื
มันอยู่ภูมิไหนล่ะ
ม ครับ
เราเคยฆ่ามันไว้อะ มันอยู่เทวดาหรือพรหมมันไม่เอาเรื่องแล้ว ถ้ามันไม่เกิดแล้วยิ่งดีอโหสิกรรมไป
ครับ
ถ้ามันอยู่ข้างล่างก็ไม่เจอถ้าเป็นมนุษย์ เจอไม่เจอยังไม่รู้ ถ้าเป็นสัมภเวสีเปรตอสุรกายนี่สิ ปัญหา
<laughs> ครับ
ไปไหนมาไหนเจอเนี่ย มันถ้ามันเล่นได้มันก็เล่นนะ
อ๋อ แต่อย่างอาหารที่เราเอาให้สัมภเวสัมภเวสีกินเนะครับหลวงตามันไม่อิ่มเหมือนถ้าเกิดว่าเราสวดมนต์ภาวนาแล้วแผ่ให้เงี้ย
มันไม่อิ่มหรอกแต่มันก็กินอ่ะ
แต่ก็กิน
กินแล้วมันก็หิวอ่ะ
กินแล้วก็หิว
มันเป็นนามธรรมทุ
ครับ
ถ้าทุเห็นจริงๆมันก็กินเหมือนมนุษย์นี่แหละ
อืม
กินฉีกกินเป็ดกินไก่ที่เขาเลี้ยงน่ะตรุษจีนนั่นน่ะ
ครับ
แต่มันก็ยังหิวอยู่ มันเป็นนามธรรม มันเป็นวิญญาณ
ครับ
มันกินเพียงแต่กลิ่น
อืม
แต่บุญเนี่ย ถ้าเราให้มันเนี่ยมันจะอิ่มตลอด
ครับ
ยิ่งมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็เป็นบุญไปแล้วมันอิ่มตลอดแล้ว
โอ้
วิญญาณที่ออกจากร่างมันคือจิตเราเนี่ย ออกไปแล้วเป็นวิญญาณ
ครับ
มันมีอารมณ์ อารมณ์เดียวอ่ะ ไม่สุขกับทุกข์อ่ะ
อืม
ใช่ไหม ถ้าอารมณ์สุขมันก็สุขจนกว่าจะหมด
อืม
ถ้าอารมณ์ทุกข์น่ะมันก็ทุกข์จนกว่าจะหมด ที่มันทำไว้ในโลก
ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยมันมีหลากหลายอารมณ์ อารมณ์มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหม ถ้าเราฝึก ถ้าเราฝึกนานๆเนี่ย เราจะ ห่างจากอารมณ์
ห่างจากอารมณ์
มีคนไร้อารมณ์ไม่มีไม่มีอารมณ์ เพราะจิตมันเบา
ครับ
จิตมันนิ่ง มันไม่มีคลื่นอะไรเข้ามาได้
อ๋อ
มันนิ่งสนิทอย่างนี้ มันเหมือนตอไม้เนี่ยมันหยุดไง กลัวมันจะหยุดได้มันก็ต้องเพลินอ่ะ
ครับ
กลัวมันจะเพลินมันก็เบาอ่ะ
อืม
ใช่ไหม พอมันเบาแล้วมันก็นิ่ง
ครับ
แต่จะใช้เวลาเท่าไหร่ล่ะ
<chuckles>
ปัญหาอยู่ตรงเนี้ย ตลอดชีวิตไหม
อืม
บางคนตลอดชีวิตยังไม่ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ คำว่าไร้อารมณ์ก็หมายถึงว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้
หยุดเลย
หยุด
ไม่มีอารมณ์เลย
อ๋อ
ถึงออกมาก็ ไม่รับ อารมณ์ที่ไม่ดีไม่รับ
อ๋อ ครับ
มันเปรียบสามารถจะจะบันทึกขึ้นได้
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
สามารถจะบันทึกได้ไม่บันทึกก็ได้บันทึกก็ได้
อืม
คือจิตอ่ะมันมันมันฝึก
ครับ
ที่ท่านบอกฝึกถ้าฝึกดีแล้วน่ะมันก็เป็นประโยชน์อ่ะ <laughs> ทุกอย่างมันสำเร็จที่จิตเนี่ยมันสำเร็จที่ใจเนี่ยแหละใช่ไหม
ครับ
จะเป็นทุกข์จะเป็นสุขจะเป็นการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อก็อยู่ที่ใจเราอ่ะ
อืม
ถ้าเราฝึกใจตัวเดียวเนี่ยเนี่ยเรากรรมฐานนี่แหละการเวียนว่ายตายเกิดมันก็ไม่ได้ สำคัญอะไรเราสามารถจะกำหนดทิศทางกำหนดหน้าตากำหนดภพชาติกำหนดได้หมดแหละ
ครับ
ก็เราไปตามใจไงไม่ใช่ไปตามกรรม
อืม
ท่านแม่มาฝึกทำไมล่ะ อย่างน้อยๆไปไหนก็มีประโยชน์อ่ะ มันต้องเชื่อจริงๆว่าโลกนี้มันไม่มีใช่ของใครไง
ครับ
เชื่อจริงๆไม่ไม่เชื่อ เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งจ้ะ ตำแหน่งในโลกนี้ไม่เป็นของใครอ่ะ
อืม
แม้แต่ตำแหน่งพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ไม่ใช่ ท่านตรัสรู้ท่านก็ไปแล้วท่านไม่อยู่ ท่านก็ทิ้งพลังงานไว้อ่ะ <laughs> เราก็เวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ย กี่ภพกี่ชาติแล้ว
ครับ
เราก็เอามันไปไม่ได้หรอกแต่มาเสวยกันเอง
มาเสวยในสิ่งที่ทำ
เราทำบุญมากชาติหน้าเราก็มาเสวยบุญเราทำ
ครับ
เสวยหมดแล้วเราไม่ทำต่อเราก็ทุกข์ต่อ
อ๋อ
ไม่รู้เราทำอะไร มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
ในอนาคต
คนถึงเกิดมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกันก็เพราะเหตุอันนี้นะ
ไม่เท่า พ่อไม่ฝึกอ่ะ
ครับ
สังคมทุกวันนี้ไม่ได้โทษตัวเองอ่ะโทษสังคม
โทษสังคม
โทษพ่อโทษแม่
โทษคนอื่น ครับ
โทษอะไรหมดเลย โทษแม้กระทั่ง พระยังโทษเลย พระไม่มีประโยชน์อะไรมานั่งหลับตาทำไมโทษพระแล้ว
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะเขานั่งหลับตาไปทำไมก็ไม่รู้ ไปว่ามัน บ้านเมืองไม่เจริญเพราะอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่รู้อีก
อืม
ใช่ไหมถ้ามันรู้นี่มันไม่ด่าหรอก
โทษทุกอย่างรอบตัวยกเว้น ตัวเอง
รู้ไปหมดล่ะยกเว้นเรื่องตัวเอง
ครับ อืม
ถ้าเป็นหลวงตานะโอ้ยมาอยู่นี่แหละดงฤาษีรีบมาซะ ไม่ได้สี รีบมาซะตอนคนน้อยๆนี่แหละ ถ้าอนาคตคนเยอะๆแล้วมันต้องแยกย้ายกันโอ้ในที่นี้กว้างเนี่ย แปดสิบไร่ใช่ไหม แปดสิบนะทุก โอ้ไปอยู่นู่นก็ได้นู่นนะ อยู่ในหลืบนู่นข้างในนู่นก็ได้ ธุดงค์ทุกวันก็ได้